อ เข้าเลย
นอน นอนน้อยอ่ะ
เดี๋ยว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 
ทำดีแล้วหนูทำดี
อยู่ตรงกลางหน่อยลูก
ตรงกลางตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน
หนูน้อยอ่ะคุณแม่
เออ
ไม่ต้องนอยดีแล้ว
ไม่ได้
มันยัง
ได้เลยได้เลยหนู
มัน มันยังไงมันมันมันถึงไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรยังไง
จะได้เป็นมีม
เออ
เออ เข้าเลย งานมันเยอะ
มันก็ มันก็ทำงานเยอะ
เออ
อืม
อุ้ย
ว้าว
เรื่องเรื่องมันเศร้าเลยเหรอลูก
นี่ทุกคนทางบ้านเห็นแล้วจริงจังเลยนะ
เออ
ไม่การละครค่ะ
เออทุกคนเป็นห่วงไงเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรารอบที่แล้ว
อ่า
ตอนนี้มันมันดีขึ้นยังไงบ้างลูก
มันก็มันก็หายใจโล่งขึ้นหลังหลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันต้อง
อืม
recover มากๆคุณหมอบอกว่าอย่าทำงานเยอะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆการใช้เวลา
เออเออเออ
recover ตัวเองกับแผลที่มันเพิ่งผ่าตัดมันต้องแบบเดือนสองเดือนเลยทุกวันนี้หนูก็เลือด
อืม เออ
แต่เหมือนช่วงนี้ฟรีนก็รับงานทุกวันอยู่นะ
เลือดไหลนี่หนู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 ก็
อืม
ก็รับค่ะ
อืม
เขาเขาบอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
นอนแหละเรื่องพักผ่อนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตแบบอย่าอย่าหนักเกินไปแล้วก็ฝุ่นเรื่องควันธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าสูดเข้าไปมันก็จะแบบอักเสบได้ติดเชื้อได้อะไร
อืม อืม เออ เออ
แล้ว
ประมาณ
เออ
แล้วแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
นั้น มีอยู่แล้วค่ะคือเหมือนหมอหมอเขาแค่ทำให้เราหายใจโล่งขึ้นแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่
เออ อืม
แต่ว่าต่อจากนี้เราต้องเลือก
สัก
part ของการทำงานที่มันได้ปลอดภัย
อืม ทำงาน
ต้องต้องต้องรักษาใช่ต้องรักษาตัวเองเยอะๆมากๆ
ตอนนี้คุณหมอนัด follow ยังไงบ้าง
ก็หนูต้องไปล้างไซนัสทุกอาทิตย์เลยใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดที่ค้างอยู่ออก
เออ อืมอืม
ลำพังแบบล้างจมูกเฉยๆมันก็ไม่หมด
มันมันต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานแล้วไม่ค่อยไม่ได้พักแทบจะไม่พักเลยเนี่ยเออ
ค่ะ
อุปสรรคในการทำงานเยอะแค่ไหน
มัน อืม
เยอะมาก
เพราะเห็นแบบว่าเราต้องซับจมูกตลอดเวลา
เยอะเยอะเยอะก็ทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ก็ต้องสู้ชีวิตมันก็ต้องสู้เนาะ
เออ คือสู้กับงานมาแล้วก็ต้องสู้กับสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่สู้กับความง่วงด้วยสู้กับความงงความอะไรด้วย
อย่างนี้มันพอยาที่ทานเข้าไปมันทำให้เราแบบรู้สึก
อ่าทุกอย่าง
อู้เอฟเฟกต์เยอะค่ะ
เออ
เอฟเฟกต์เยอะนอนไม่หลับหัวใจสั่นแล้วก็เออเหมือนเหมือนมีกรดในกระเพาะเยอะมากอะไรเงี้ยตอนที่หนูตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันต้องต้องฉีดฉีดยาลดกรดทุกๆสี่ชั่วโมงเลยใช่
อืม อ๋อ
ก็
แล้วอย่างอย่างนี้คือเอาจริงๆคือคิวงานมันมันพอเห็นสุขภาพขนาดนี้คิวงานเราลดลงเลยไหมแบบพี่ขอพักเถอะอะไรเงี้ย
ได้
ได้ไหม
<laughs> น้องขำ
โอเค
ก็ก็มีมีมีเวลาให้พักผ่อนนิดหน่อยค่ะ
อืมเออ
ใช่ช่วงนี้ก็อยากทำงานค่ะอยากทำงานอยากทำงานอยู่
แสดงว่าคิวจริงๆคือมันมันวางไว้แล้วแหละ
จริงๆมันถูกวางไว้แล้วคือคือตอนคือคิวที่หนูได้ผ่าตัดเนี่ยคือคิวที่หนังเขาคืนมาใช่เพราะว่ายัง
เออ อืมอืม
match กับคิวกับพี่โอไม่ได้
อืม
ก็เลยได้เลิกไปผ่าตัดแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ต้องตาม schedule ที่วางไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ พอมีภาพยนตร์ปุ๊บเดี๋ยวซีรีส์ของเราก็จะต้องโดนถ่ายโปรโมทอีก
ใช
มั่นจะได้พักจริงๆจังๆไหมลูก
เบคว่าไงคะ
อืม
ไม่ไม่พัก
ไม่ไม่น่า
เออ
แต่ก็ มันก็ถูกวางมาแล้วแหละ เพราะว่าต้องพอถ่ายเสร็จก็ต้อง
อืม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 
พีอาร์
อ่า
อืม
แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามา แต่ก็ยินดีรับนะค
อ่
อย่างเบค
ะ
า
กี้พอเห็นพี่ฟรีนที่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมอ่ะ
จะทำ เออ
อะไรนะคะ
พอเห็นพี่ฟรีนอย่างเงี้ยเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
อืมใช่
จริงๆต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเบคก็สุขภาพไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็
เออ อืม อืม
ใช่เราทำงานกัน
ใช่ผัดผัดกันป่วยมากๆ
เวอร์เกินคุณแม่
ก็ก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลาอยากอยากได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายได้
อืม
build stamina ที่มันแข็งแรง
อืม
ถ้า
อืม
ถ้าสมมติว่าอันอะไรเข้ามา flu หรือไข้หวัดหรืออะไรก็ตามอ่ะ
อืมอืม
มันจะได้สู้ไหว
เออเพราะตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่เนาะ
ก็ต้องระวังใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันก็ระบาดด้วยเออ
แสดงว่าทั้งคู่ก็อยากอยากมีเวลาที่จะพักผ่อนแบบจริงจังถูกไหม
พักผ่อน
มีคุยกันทุกวันอ่ะแบบว่าอยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
ลูก
อืมไม่เป็นไรทำงานไปก่อน
อืม
เออเนาะช่วงช่วงที่แบบทำงานก็ทำไปก่อน
ใช่ ใช
มันมีช่วงว่า
เออ
่
งไหมอะแบบหลายๆวันอะไรเงี้ยให้เราได้พักผ่อนหรือแบบงานมันติดกันทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็มีงานทุกวัน
มีงานทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่บางทีไม่ได้ลงตารางงานก็มีค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คืองานแทรก
เออ
งานรับงานอะไรใช
งานลับที่แบบทุกคน
่
เออ
ก็จะเห็นทีหลัง
ใช
อืมอ่ย่างช่วงตอนนี้คือแบบบินต่างประเทศบ่อยมันหลังจากนี้ยังมีบินเยอะอีกไหม
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บิน
ไม่ค่อยได้บินมัน
อ่า
เดี๋ยวจะบินหลังหลัง
เหมือน มันจะเป็นช่วงๆเนาะมันจะแบบว่าตอนนั้นบินต่างประเทศบ่อย แล้วก็เสร็จปุ๊บเข้ากองละครบ่อยแล้วตอนนี้ก็กลับมา
อืม อืม
พี อาร์ใช่
โอ้
มันจะหนักไม่เหมือนกัน
เออเออเราก็ต้องเดินสุขภาพนะอ่ะอย่างน้องเบคเองเราก็แบบเป็นอีกนักแสดงที่แบบประกบคู่เล่นเป็นคุณลูกฝั่งนางเอกหลายๆคนตลอดตลอดเลยเออตัวปังทั้งนั้น
เออ เออ
ทุกคนชอบบอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ <laughs> พี่ชมพี่แอนวันนี้ก็พี่แอนนะ
เออ
ใช่
เออ
ใช่ใช่อาจจะเป็นความลูกครึ่งไหมน
อ่
เออเออ
ะใช่
า
เราคิดอย่างนั้นไหมแบบว่าเหมือนกับพี่ทุกคน
ก็พอมาดูรูปก็อ้าวก็ก็เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะ
<laughs>
หนูหนูโตขึ้นหนูต้องสวยแบบนี้แน่เลย
อ่า
ใช่ก็ก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆแบบว่ากับกับพี่แอนหนูเล่นบทบทภาษาอังกฤษด้วยส่วนใหญ่
อืม อืม
ก็ก็ผลัดกันช่วยกันถ้าถ้าเจอภาษาไทยพี่แอนก็ช่วยหนู
เออ
ถ้าเจอภาษาอังกฤษหนูก็ช่วยพี่แอนใช่ค่ะสนุกค่ะ
อืมอืม เออ อย่างเรื่องนี้จริงๆสองคนได้สูบวิชาจากพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆมาแบบ
เออ
เพิ่มทักษะตัวเองยังไงบ้างเออ
จริงๆเหมือนหนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนส่งดีมากในในการเล่นเล่นด้วยกันในแต่ละครั้งรู้สึกว่าเราแค่เปิดเปิดเออเอ้ยอะไรกันอ่ะ
เออ
เหมือนเปิดเปิดรับเปิดรับว่าเออพี่เขาส่งมาแบบไหนเราก็ take action มาแบบนั้นแล้วรู้สึก่ว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากแล้ว
ใช
อืม
ก็เล่นตาม feel ที่รู้สึกนะตอนนั้นแล้วมันแบบอินมากค่ะ
อืม
พูดพูดถึงความปังนิดนึงอย่างอย่างซีรีส์ที่แบบวันบวงสรวงก็คือแบบ
อ่าใช่
ครับ
ว่าโหขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งไปเลย
เออทุกคนเฝ้ารอมากกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์
อ่า
หนูแอบหนูแอบเห็นแบบ อี พี หนึ่งเล็กๆแล้ว
อ่ายังไงปอยไหมปอย
ว้า ไม่รู้ได้ไง
ปอย
อ๋อเอ
ไปอัดเสียงไง
ดี
อ
ไป
อาร์
เอ่อไปไวโอไปไวโอเวอร์ม
า
เป็นไงน่ารักไหม
า
อืม
น่ารักมาก
โอ้ยยังไง
มันเลิศไหมมันฟินไหม
คือ โอ้โหมันน่ารักมัน
เออ
เอามันคันมันอยากพูดอะ
ไม่ไม่งั้นมันมันมันแก้มหรือมันหน้าผากหรือมันจมูก
อุ้ย
มันก็
คอคอ
มันก็
อ่ะลอง spoil
เดี๋ยวนะยัง
ลอง spoil อี พีหนึ่ง
เด็กๆอยู่เด็กๆอยู่
เออ spoil อี พีหนึ่งแบบไม่
ลองทำท่า
อี พีหนึ่ง
พูด
ให้ดูหน่อยลองทำท่าให้ดูหน่อย
spoil แบบ อีพีหนึ่งแบบไม่พูด
ทำท่าทำท่าอี พีหนึ่งแบบไม่พู
ไม่มัน
ด
อี พี หนึ่งอ่ะมันคือการเล่าเล่าเล่าว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนอยู่
อ่า
อ่ะ
คุณแม่อะไร
ไม่แต่แต่อย่างวันนั้นก็คือที่เวิร์กพอยต์ก็คือแตกเขามากันรอเนี่ยตีห้าบางคนก็แบบมาจากต่างประเทศใดๆเป็นไงความรู้สึกวันนั้น
น่ารักเกิน
ดีใจเนาะรู้สึกรู้สึกใช่รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยแบบคอยหนุนหลังคอย support คอยอยู่ข้างๆตลอดเลยรู้สึก
แบบ ใช่ แล้วแล้วอย่างวันเนี้ย
วันนี้ก็คนเยอะมาก
เออ
เดินเดินมาแล้วแล้วสิ่งแรกที่หนูพูดเลยคนโคตรเยอะอย่างเงี้ย
คนเยอะมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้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 เออ
มันวิทย์ใช่ไหมโอ้
แล้วคืออ่านปากหนูได้เลย
เออ
เออคนคนเยอะมากจริงๆก็อยากอยากอยากบอกทุกคนว่าก็ยินดีกับทุกๆการเติบโตของพวกเราแล้วก็อยาก
ใช
เออ่
อ่ยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันในในทุกๆ part การเติบโตเลยค่ะไม่ว่าจะงานอะไรก็ยินดี
อืม
อืม
มากๆเลยค่ะ
อืม
ดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็
ไปชมกัน
ก็อยากเติบโตเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากฝากยูเรนัสด้วยนะคะสองสามสองสี่วันที่สี่อะไรกรกฎาจ้า
ใช่ค่ะ
กรกฎาคมอ่า
สิงหาคม
สี่กรกฎาจ้า
สิงหาคม
อีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
กรกฎาคมค่ะ
เออ
เออขอโทษฟีนฟี่ง่วง
เอออีกนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวจะมีขายบัตรกาล่าด้วยของ พัก
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่ะอันนี้
วัน
เป็นยังไงคะ
ก็วัน
ใกล้จะเปิด
ยี่สิบแปด
ที่ยี่สิบ
ขายบัตรแล้ว
ใช่ปะ
แปดใช่ก็อยากอยากให้ทุกคนมาจอยกันเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นจะได้ดู
ใช่
อี พี แรกก่อนใครเลยจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู อี พี แรกด้วยกันแล้วก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารัก
ใช
อ่า
ค่ะ
จากพวกเรา
ยี่สิบแปด
อืม
กรกฎาคมค่ะ
เอ
เอ
จะขายบัตรแล้วสิบ
อ
อ
สามอ่ะ
ขายบัตรสิบสามแล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
อืม เดี๋ยวไปฟินเนาะโอเค
ได้รู้เรื่อง
ขอบคุณครับ
เจอกันนะคะ
อุ้ยเพิ่งเห็นหน้า
โอ้ไฟแตก
กระเป๋า
เวิร์กพอ
เพิ่ง
น่ารัก
ยต์แตก
เห็นนะเป็น teaser หรออุ้ย
ใช
เราใส่
่
รอด
อะไรกระเป๋าใส่อะไร
แม่ไปดูหนังกันหรือเปล่า
ทำไมทำไมเธอไปดูคนเดียวแล้วเหลือ
อุ้ยแต่
อี พี หนึ่ง
teaser ตอนนี้คือมันยังไม่เปิดที่ไหนใช่ไหมอ่ะดูดูกล้องก่อน
ไม่หนูอัดหนูอัดเสียงเยอะมาก
อ่ะพี่ฟินจ๋าฝั่งนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าคุณปิ่นเขา
เอาไว้เอาไว้
พี่ฟินพี่ฟิน
ใช่คุณปิ่นเขาเล่าเรื่อง
พี่ฟินจ๋าฝั่งนี้ค่ะ
อะไรนะคะ
ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
ถ่ายรูปก่อนนะคะตรงนี้นะคะ
เผื่อด้วย
โอเค
อ่ะ ฮานาทูเซ่ ขอบคุณครับ
ต้องพี่ก่อนนะลูกนะหนึ่งต้องพี่ก่อนลูกหนึ่งสองสามโอเคอันนี้
เออ
อ่ะอ่ะ
ครับ
อ่ะสองคนต้องไปออฟลูกหนึ่งหนึ่งสองเก่งมาก
แม่
อะไรก่อน
สองคนอีกทีนึง
เดี๋ยวนะ
ฟรีนเบคจ๋าฟรีนเบคจ๋าขออีกรูปอีกรูปนึงฟรีนเบคฟรีนเบคต้องไปออฟลูกหนึ่งสองโอ้โหอีกรูปนึงโอเคเก่งมาก
ได้แม่ได้แม่ได้ทุกคนค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยได้เลย
ตรงกลางโลกตรงกลาง
ชอบ น
แม่ ขวาขวา เหมือนเชียร์มวยมาก
ไหนต่อไหนต่อ ตรงไหน
กล้องเหลืองนะคะพี่เบกล้องเหลืองข้างบนน่ะ
กล้องเหลือง จ้า
ลูกละร้อย
อันไหนวะ แม่ไปดูหนังดูหนัง
ไปดูหนังไปดูหนัง
ไปดูหนัง
วี